สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาดึกนิดนึงนะคะ ก็หวยใกล้จะออกแล้วเนาะสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคืนนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยนะวันที่ 16 ตุลานะคะ 2567 เนาะเดี๋ยวแอดมินจะมาแจกเลขเด่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สูตรเดิมนะคะที่แอดมินเคยแจกเนาะแล้วน้องก็เข้าต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวงวดนี้นี่แหละแอดมินก็จะใช้สูตรนี้อยู่นะคะสำหรับใครที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ ก็สามารถที่จะ ตามสูตรนี้ได้นะคะ ก็สำหรับแนวทางที่แอดมินให้เนาะถ้าคุณอยากจะเจาะนะคะ หรือว่าเน้นๆนะคะ คุณสามารถที่จะ เลือกนะคะเล่นนะคะ เลขที่มันตรงกับเลขเด่นที่แอดมินให้นะคะ คุณจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะเนาะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนาะอันนี้เป็นโปรแกรมรวมโชคนะคะ ก็โปรแกรมรวมโชคนะ มีหลายสูตรหลายหวยนะคะสำหรับใครที่ ชอบเล่นนะคะ หลายเทคนิคหลายหวยนะ ประยุกต์ใช้เป็นนะคะ แนะนำโปรแกรมรวมโชคเนาะหากคุณไม่อยาก ซื้อโปรแกรมเฉพาะทางนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวแอดมินจะเริ่ม test ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะคะสำหรับ ท่านไหนนะที่สอบถามเข้ามานะคะว่าอัตราการชนะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลย และก็ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอดมิน test สถิติให้คุณดูย้อนหลังอยู่แล้ว นะคะ คุณสามารถที่จะดูได้นะคะว่าแอดมิน test ให้คุณดูกี่งวดนะ น้องหลุดกี่งวดนะ แล้วถูกกี่งวดนะคะ ซึ่งคุณสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าอัตราการชนะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ นะ คุณรับความเสี่ยงได้ประมาณไหนนะคะเนาะประมาณนี้อ่ะโอเค วิธีการใช้งานง่ายๆนะคะ โปรแกรม หน้าจอที่คุณเห็นนะคะแอดมินใช้งานบน iPad นะคะ คุณสามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์ iPad iPhone Android ได้นะอ่ะโอเค 481 นะคะ แอดมินอาจจะมีเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะอ่ะ481 นะ 90 นะคะ เราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ก็คือโปรแกรมคำนวณได้อะไรนะคะคำนวณได้ 4 และ 6 นะ โอ้โห คำนวณให้ดูปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะ ถ้าคุณแปลงเลขเป็นเนี่ย 6 เป็น 9 เนี่ย คุณก็จะเข้านะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้แปลงเลขเนาะ คุณก็หลุดไปนะคะเนาะเราก็เอาตามโปรแกรมนะคะอ่ะตามต่อนะ 598 นะคะ 79 ให้ดูจะๆเลยนะ หลุดไม่หลุดนะคะอ่ะ1เข้านะคะ เดี๋ยวแอดมินแคปให้เห็นภาพนะคะ อันนี้เนาะเรากรอกสถิติลงไปนะคะ โปรแกรมเราคำนวณได้อะไร 9 และ 1 นะคะ 1 เข้าบน 2 เด้งเข้าล่างอีกนะคะตามที่คุณเห็นเลยนะ แต่กี่เด้ง 3 นะคะอ่ะทีนี้ไปกันต่อนะคะ แอดมินแจกสูตรเดิมให้สูตรเดิมนะคะคุณสามารถตามสูตรเดิมนะได้เลยนะถ้าคุณ test หวยเองเนี่ยนะคะหรือว่าเล่นสูตรเองเนี่ย นะคุณเริ่มจับจุดได้เนี่ยแอดมินเชื่อแอดมินนะคุณจะไม่ได้สลับสูตรแน่นอนนะคะคุณชอบสูตรไหนเนี่ยคุณจะได้ใช้สูตรนั้นอย่างเดียว นะคะอ่ะโอเคอย่างอันเนี้ยงวดถัดไปนะคะ งวดถัดไปเนาะโปรแกรมคำนวณได้อะไร9และ1นะคะถ้าคุณแปลงเลขนะ9กับ6เนี่ยมันชอบมาแบบเนี้ย นะคะสลับกันนะถ้าคุณแปลงเลขนะ9กับ6เป็นเลขเดียวกันนะคุณจะเข้าบน2เด้งเข้าล่างอีก นะคะแต่กรณีนี้นะคะคุณเล่นแค่เลข9เนาะคุณก็จะเข้านะคะวิ่งบนนะคะตรงนี้ <coughs> ก็ลองกลับดูนะ ลองกลับดูนะคะเผื่อ จะถูกรางวัลมากกว่านี้นะคะก็ลองสังเกตดูนะ อ่ะ690นะคะ60 690 60นะเด่นอะไร4และ6นะคะ4และ6นะใครที่ดูคลิปแอดมินนะฝากกดติดตามนะคะฝากกดติดตามนะส่วนใหญ่แอดมินจะแจกแนวทางในช่อง YouTube นะคะ เนาะก็คือแบบบางทีไม่ได้แจ้งให้ใครทราบนะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะกดติดตามไว้เลยนะแล้วกดแจ้งเตือนนะคะคุณจะได้แนวทางจากแอดมินเนาะอ่ะโปรแกรมเข้าอะไร เข้าเลข4นะคะเห็นไหม6กับ9มันคือเลขชุดเดียวกันนะแค่คุณกลับนะคะเนี่ยอันนี้6มาเนี่ย สรุปแล้ว9เข้าข้างบนเห็นไหมเวลาคุณสังเกตนะว่าสูตรนี้เนี่ย เวลามันคำนวณเลข6มันชอบเข้า9คำนวณ9ได้6อะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบมา ลักษณะของเลขกลับนะคะคุณก็ลองแปลงดูนะ อ่ะโอเค อ่ะตามต่อ593นะคะ42นะ59342เลขเด่นคืออะไร นะคะ9และ1นะ1เข้าล่างนะคะ ค่อยๆดูนะไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบนะหลายคนแบบโหรีบรีบมากไม่ต้องรีบรวยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยศึกษานะคะค่อยเรียนรู้นะคะแอดมินก็ ตอนนี้ทุกวันนี้แอดมินก็อยู่เป็นที่ปรึกษาให้พวกคุณเนาะ คุณไม่เข้าใจอะไรตรงไหนคุณซื้อโปรแกรมไปคุณก็ถามแอดมินได้ตลอดนะคะ แอดมินก็ตอบตลอดนะ เพราะว่าแอดมินก็อยากให้พวกคุณมีเงินมีทองนะคะร่ำรวยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยหาความรู้เข้าตัวเองด้วยนะคะ อ่ะโอเค โปรแกรมคำนวณได้อะไร9และ1นะ9เข้าล่างนะคะ แอดมินขายของดีนะคะหมายถึงว่าขายของดีๆโปรแกรมดีๆให้คุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะ ว่าแอดมินจะลอยแพนะคะไม่มีทางนะคะเพราะว่าแอดมินก็ใช้โปรแกรมด้วยนะคะ ไหนๆเราก็พัฒนาตัวเองอยู่แล้วนะคะเนาะยังไงพวกคุณก็ต้องผลพลอยได้อยู่แล้ว อ่ะอย่างเงี้ยแอดมินคีย์ข้อมูลลงไปเนี่ยผลลัพธ์ได้9และ1นะคะอ่ะ1เข้าล่างนะคะ1เข้าล่างนะ ของแอดมินจ่ายครั้งเดียวนะ ไม่มีเก็บรายเดือนนะคะ ไม่มีเก็บรายเดือน คุณซื้อไปครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวนะ ดูแลกันไปตลอดนะคะ เรื่อยๆนะ เก็บสลิปเอาไว้นะคะ เพื่อยืนยันนะคะ ตัวตนนะว่าคุณเป็นสมาชิกของแอดมินนะคะ เห็นไหม 9 เนี่ย มา 6 นะคะ 1 1 เข้าบน 6 เข้าล่างเนี่ย นะ คุณต้องแปลงเลขนะ ถ้าคุณไม่แปลงเลขคุณก็ สังเกตนะว่าสูตรนี้มันจะมาลักษณะแบบ แปลงเลขนะคะ ใครดูคลิปเนี่ยมันก็ ถ้าคุณดูคลิปนะ คุณจะเข้าใจนะ คุณเข้าใจเสร็จเนี่ย คุณเอาไป ลองเทสดูเนี่ย อันนี้เข้าบนนะคะ หลายท่านก็บางคนก็ โอ้โห ลูกค้าแอดมินนะ พูดตรงๆนะ จริงๆบางคนเนี่ยเซียนกว่าแอดมินนะ แต่ถามว่าซื้อโปรแกรมทำไมนะคะ บางทีเนี่ยคนเรามันขี้เกียจคิดสูตรนะ จำแค่ว่า อุ๊ย หวยเนี้ยใช้สูตรนี้แค่นี้พอคีย์เลขนะคะ ไม่ต้องไปจำ อันนี้บวกอันนี้ อันนี้คูณอันนี้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปปวดหัวนะคะ มันดีตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม มันดีตรงที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ จำสูตรจำอะไร จำแค่ว่า โอ้ หวยนี้นะ ใช้สูตรนี้ อันนี้คำนวณได้สูตรนี้ แค่นี้พอนะ อันนี้นี่ถ้าแปลง6เป็น9เนี่ย 9เข้าล่าง 4เข้าล่างอีก แล้วก็6เข้าบนอีกนะคะ เห็นไหม ถ้าคุณแปลงเลขคุณก็ได้ คุณได้6ตัวมันเอง ได้แปลงเลขแล้วก็ได้เลข4นะคะ ก็แล้วแต่สังเกตนะคะ 1 2 3 นะคะ แอดมินก็ตามโปรแกรมไปก่อนนะคะ 60694 60694 อ่ะ ได้64สรุปนะคะ 6 เข้าบน2เด้งนะจ๊ะ เข้าบน2เด้งนะคะ 66237 งวดที่แล้วสูตรนี้ก็ ให้นะคะ ถูกรางวัลนะคะ 66237 นะคะ โปรแกรมคำนวณได้อะไร 4 และ 6 นะคะ 6 เข้าบนนะคะ 2 เด้ง ถ้าแปลงเลข 9 อีกนะคะ เข้าล่างอีกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรา นับแค่ โปรแกรมคำนวณนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแจกแนวทางนะ 665 เริ่มหายใจไม่ค่อยออกแล้วนะคะ 66559 นะคะ อ่ะ ติ้ง ได้เลขชุดเดิมนะคะ อะไรนะ อาจารย์โอเล่ให้เลขอะไรนะ อาจารย์โอเล่ให้เลข อาจารย์โอเล่เนาะ แอดมินก็ไปติดตามอาจารย์โอเล่นะคะ เพราะ ถ้าจำไม่ผิดได้เลขอะไรนะ 680 อาจารย์โอเล่นะ แปลว่างวดนี้เนี่ยอาจจะมี 6 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนาะ คุณลองเอาสูตรที่แอดมินให้นะคะ ไปดูกับ แนวทางที่แอดมินแจกให้ นะ EP ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆลองไปไล่ดูนะ 16/10/67 นะคะ นะ เด่นนะคะ 4 และ 6 4 6 นะคะ อันนี้คือสูตร 229 นะคะ โปรแกรมรวมโชคนะคะเพื่อนๆ อาจารย์โอเล่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ งวดที่แล้วเขาให้ 59 เนาะอาจารย์โอเล่ แอดมินไปดูคลิปนะคะ ในช่องต๊อกต๊อกเนี่ยแหละ นะ เห็นเขาให้เลขมาอะไร 680 3 ตัวนะคะ เทศกาล กินเจที่ผ่านมานะ แปลว่าแอดมินคิดว่านะ ถ้าฟันเนี่ยนะฟัน 6 นะคะ ฟัน 6 นะ คิดว่าอาจจะมีเลข 6 นะคะมานะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะ ลองดูนะคะ อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ลองเสี่ยงทายดูแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินไปก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถดูสถิติที่แอดมินให้ดูได้เลยนะ เนาะหลายท่านทักมาสอบถามนะคะ ว่าอัตราการชนะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย เทสให้ดูกี่งวดนะคะเนาะแล้วก็หลุดแค่งวดเดียวนะคะเนาะเพื่อนๆก็ดูว่ามันมีความแม่นยำขนาดไหนเอาเองนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินไปก่อนนะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินนิดนึงนะคะ ถ้าคุณมีโปรแกรมรวมโชคอยู่แล้วนะ และยังใช้ไม่เป็นนะคะแอดมินแนะนำให้ฝึกใช้นะ เพราะมีประโยชน์จริงๆนะคะ ถ้าคุณจับจุดได้เนี่ย มันจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตเลยนะ คุณสามารถทำมาหากินหารายได้ในอีกช่องทางหนึ่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะร่ำรวยมีเงินมีทองเนาะขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ